ครับ
สักครู่นะคะ ตรงมาถูกไหม
ท่านผู้ว่าค่ะขอถามกรณีของเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตราชเทวีอะค่ะ
โอเค ก็เป็นหัวหน้าฝ่ายเขาจะว่าหัวหน้าฝ่ายรายได้ราชเทวีใช่ไหมก็ต้องขอบคุณ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ช่วยกันดำเนินการมีทั้งปปทปปชนะแล้วก็ปปปจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญมาตลอดเรื่องการเก็บสวยหรือว่าไปเรียกเงินซึ่งผิดกฎหมายแล้วก็ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาหลายเดือนแล้วล่ะเรื่องนี้เพราะว่าเรามีการได้ยินเรื่องนี้มาแล้วก็มีทั้งคณะกรรมการชุดใหญ่และคณะกรรมการชุดรองซึ่งมีท่านรองปลัดเฉลิมพลเป็นคนดูแลนะส่วนแล้วก็ต้องมีการประสานงานเพราะจริงแล้วอย่างกรณีเหล่านี้เนี่ยเวลาเราได้ยินเรื่อง อย่างเคสนี้เราก็ได้ยินเรื่องมาก่อนนะถามว่าได้ยินมาแต่ถ้ายังไม่มีหลักฐานชัดเจนเนี่ยถามว่าเราจะย้ายไหมย้ายไปมันคือเอาคนสมมติเขาเกิดทำไม่ดีจริงเนี่ยคือเอาคนไม่ดีย้ายที่ไปมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาไงถามว่าเราจะไปลงโทษเขาเลยถ้าไม่มีหลักฐานเนี่ยก็ยังไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการ ประสานงานโดยให้ท่านพลเอกอดิตประสานงานกับทางปปปเรื่องการซักซ้อมว่าถ้ามีการจับแต่ว่าเราจับกุมไม่ได้แล้วเพราะเราไม่ได้มีอำนาจเป็นเจ้าที่ใช่ไหมก็ซักซ้อมกับปปปเรื่องกระบวนการต่างๆถ้าเกิดจับกุมแล้วส่งต่อเราจะทำยังไง มันก็ได้มีการดำเนินการร่วมมือกันมาตลอดนะครับส่วนในการเข้าไปดำเนินการไอ้เมื่อวานอย่างเงี้ยเขาไม่ได้บอกเราล่วงหน้าหรอกเพราะเป็นเรื่องความลับว่าแต่ว่าพอแต่เราแค่ว่ามีการดำเนินการคุยกันมาก่อนแต่พอเหตุการณ์เกิดขึ้นนัดกันเงี้ยเราไม่ได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเราตรงนั้นแต่พอรับปุ๊บเราก็รับลูกต่อเลยเพราะฉะนั้นการดำเนินการคือก็จะต้องย้ายคนนี้มาอยู่ที่ส่วนกลางก่อนคือเราเตรียมแก้มลิงไว้20ตำแหน่ง ถามว่าทำไมเราไม่ดำเนินการพักงานเลยเพราะพักงานปุ๊บตำแหน่งนี้มันจะหาคนมาแทนไม่ได้ก็ต้องสไลด์มาอยู่ที่แก้มลิงที่เราเตรียมไว้แล้วสำหรับคนที่มีข้อปัญหาจากนั้นก็จะสั่งพักงานตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง ถ้ามีข้อมูลเท็จจริงปุ๊บก็ แล้วแต่อาจจะไล่ออกอะไรก็คือตามข้อเท็จจริงแต่ว่าพักงานนี่คือหยุดทำงานไม่ได้เงินเดือนใช่ไหมพี่ชาย พักงานได้เงินเดือนไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เงินเดือนนะแล้วผมว่าเราก็มีแผนการรองรับอยู่แล้วก็เป็นดำเนินการก็ต้องบอกเลยว่าเราผมพูดมาหลายหนนะเรื่องนี้ถ้าเกิดเราตามข่าว2 เดือนที่ผ่านมาพูดตลอดเราได้เบาะแสอะไรเรามาอย่างเขตกลุ่มเขตราชวีเนี่ยก็ให้ท่านรองปลัดที่ดูแลไปย้ำพี่โจ้ลงไปก็ย้ำ ว่ามันมีข่าวมานะระวังแล้วก็อย่างที่บอกกันเราไม่ได้สงสารคนที่ทำดำเนินการนะ แต่เราสงสารครอบครัวเขาจริงๆแล้วเพราะว่ามันจะมีผลกระทบต่อครอบครัวอะไรเยอะแยะเลยอ่ะมันก็ได้ย้ำเลยว่าอย่าไปทำในเรื่องพวกนี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแล้วก็ผลกระทบไม่ใช่แค่ตัวเราเองแต่หมายถึงครอบครัวที่จะต้องผลกระทบไปหมดเลย ก็ต้องขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วผมว่าเราเอาจริงเอาจังนะผมว่าก็เคสนี้ก็เป็นเคสที่ มันก็มีอีกที่เราได้ยินมาแล้วก็มีเหตุการณ์ที่เราดำเนินการไปหลายเรื่องเหมือนกัน แล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เราเอาจริงเอาจังแล้วก็ขอบคุณหน่วยงานที่ช่วยดำเนินการครับ
แสดงว่าที่บอกว่าได้ข้อมูลมาก่อนหน้า
ท่านค่ะ
อันนี้คือเขาทำมาหลายครั้งแล้วเหรอ
อ๋อไม่ใช่ก็คือเคสนี้แหละที่ได้ยินมาเคสมีคนที่เข้าไปผู้เสียหายนี่แหละเขาแจ้งมาแต่ตอนที่เขาแจ้งมาเนี่ยเหมือนกับมีการเรียกแต่ว่ายังไม่มีการทำเป็นรูปธรรมเนี่ยเราก็เฝ้าระวังแล้วก็เนี่ยก็คือ ก็จริงแล้วก็บอกแล้วถ้าเกิดมีหลักฐานชัดเจนเราก็ดำเนินการแน่นอนถูกไหมแต่ว่า
ท่านได้ข้อมูลมาเมื่อไหร่คะ
ประมาณสักสุดท้าย
2 เดือนครับ 2เดือนแต่ว่าไอ้ที่เขาวางแผนกัน2
2 เดือนใช่ไหม
อาทิตย์
แสดงว่าเขามีการประสานกับตัวผู้เสียหายมาก่อนหน้านั้นเดือนสองเดือนเหรอคะ
ครับ เขาคือ
เจ้าหน้าที่เขตลาดเทวีคนนี้ค่ะ
คิดว่าเพราะเขาเข้าใจว่าเขาเป็นเจ้าที่อยู่ในพื้นที่ไงมันก็มีการติดต่อกันอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไงแต่ว่ามันยังไม่มีเหตุการณ์ที่เป็นผิดกฎหมายหรือหลักฐานชัดเจนถูกป่ะถ้าเราไปตั้งกรรมการไม่มีข้อมูลอะไรสุดท้ายมันก็เป็นคำพูดต่อคำพูดถูกไหม อันนี้คือแต่ว่าเราก็ได้กำชับตั้งคณะทำงานแล้วก็ผมว่าเชื่อว่าไม่ใช่ต้องยอมรับแบบไม่ใช่เคสเดียวหรอกผมว่ามีเคสอย่างนี้อีกมากแต่เชื่อว่าการที่มีการดำเนินการอย่างจริงจังจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำให้ คนเห็นว่าเราจริงเราจังนะครับ
ท่านได้ประสานปปบไปเมื่อไหร่คะท่าน
โอ้ท่านพลเอกอดิศประสานอยู่ตลอด
ค่ะ
ประสานตลอดทางปปชเองพี่ท้ายก็ประสานตลอดใช่ไหมมาให้ข้อมูลที่ประสานยังไงบ้าง
ใช่ครับ ครับเรามีศูนย์ต่อต้านติดตามทุจริตแล้วก็มีศูนย์ที่ท่านผู้ว่าเป็นประธานนะฮะในศูนย์ติดตามต่อต้านการทุจริตเนี่ยก็ได้มีการประสานกับทางปปทตอนนี้มีเคสที่เราจะร่วมกับปปชปปทอีกหลายเคสแล้วท่านก็ลงสื่อไปแล้วประมาณ3เคส
ครับ
แล้วก็ทาง ทัฟฟี่ฟองดูเนี่ยก็เราเมื่อได้รับการแจ้งเราก็ส่งมาที่ปปชเลยครับ
ก็ต้องเรียนว่าเราไม่มีอำนาจทางด้านอาญาถูกไหม
ใช่ฮะใช่
เรามีอำนาจทางวินัยแต่วินัยเนี่ยมันก็ต้องมีความผิดเกิดขึ้นก่อนอ่ะมันก็สมมติว่าไปพูดว่าแต่ว่าไม่มีหลักฐานว่าพูดจริงหรือเปล่ามันก็ทำให้แล้วเราก็อยากจะให้มันได้ผลที่จริงจังจริงแล้วเราไม่อยากจะย้ายคนเอาคนไม่ดีไปอยู่อีกที่หนึ่งเนี้ยมันไม่ได้แก้ประโยชน์ไงถ้าบอกย้ายจากเขตนี้ไปอยู่เขตนี้เพื่อแก้ปัญหาไม่ได้แก้ปัญหาเลยมันไปสร้างวัฒนธรรมไม่ดีอีกที่นึงด้วย วันนี้ก็เป็นสิ่งที่ก็คุยกันมาตลอดนะครับแล้วว่าเคสนี้น่าจะเป็นเคสที่ ทำให้ทุกคนน่าจะตระหนักเลยว่าเป็นเรื่องที่ซีเรียสนะแล้วก็เราก็จริงเอาจังกับเรื่องนี้ครับ
ตอนที่เขาก่อนนะ
ท่านคะเคสนี้ค่ะเป็นเคสแรกไหมคะที่เขาจ่ายอะค่ะ
หมายถึงไง
ที่เขาจ่าย
บริษัทเนี้ยเป็นครั้งแรกไหมคะที่จ่าย
ตอนนี้ไม่ทราบเลยบริษัทนี้ยังไง อดีตเราไม่ได้รู้ไงเราไม่ได้ไปตามถามถึงขนาดนั้นครับ
หรือมีบริษัทอื่นๆไหมคะที่ทางเจ้าหน้าที่เขาเรียกรับอะค่ะ
ถ้าเราสืบแล้วว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกแล้วเขายินยอมที่จะจ่ายอะค่ะ
ใช่ไหม
ถ้าสืบแล้วว่าไม่ใช่ครั้งแรกแต่เขายินยอมที่จะจ่ายตัวเจ้าตัวเองเนี่ยจะผิดด้วยไหมคะ
ก็คงต้องไปได้ความผิดอีกทีหนึ่งครับนะแต่นี้เราก็ไม่ได้มีอำนาจไป สืบสวนอะไรนะก็คงไปหาเขาได้จริงอยู่ถามว่าคนอื่นมีผมก็เชื่อว่ามีนะงั้นถามว่าวิธีแก้ปัญหาในนี่แสดงว่าก็เริ่มเห็นแล้วว่ามีช่องโหว่ถูกไหมว่าการเรียกเรื่องฝ่ายรายได้เนี่ยกลายเป็นว่าบางคนไม่ได้นึกถึงใช่ไหมเรานึกถึงแต่เทศกิจไปเก็บส่วยแม่ค้าโดยตรง ฝ่ายได้เป็นจุดหนึ่งที่ต้องระวังเพราะว่ามันเป็นการใช้ judgment หรือว่าใช้วิจารณญาณเยอะว่าจะเก็บเท่าไหร่ภาษีเก็บภาษีป้ายเท่าไหร่ภาษีที่ดินภาษีปลูกสร้างเท่าไหร่ อันเนี้ยผมคิดว่าพอเราเห็นปัญหานี้ปุ๊บเนี่ยเรารู้ว่ามันมีปัญหาเรื่องการใช้วิจารณญาณถามว่าจะแก้ไงก็สั่งการให้มี ผู้ตรวจ10ร่วมกับฝ่ายตรวจสอบภายในเข้าไปช่วย ดู ว่าการเก็บภาษีรายได้ภาษีป้ายพวกนี้มันตรงตามระเบียบไหมมีจุดไหนที่มีความคลาดเคลื่อนหรือว่าใช้วิจารณญาณไหมถ้ามีคนไปกำกับดูแลตรงนี้มันน่าจะลดช่องโหว่ตรงนี้ได้มากขึ้นคือไม่ได้ว่าให้ใช้วิจารณญาณของหัวหน้าฝ่ายรายได้คนเดียวในการตัดสินใจนะครับมันก็คงต้องแก้ตั้งแต่ต้นเหตุเลยว่าทำไมถึงมีช่องโหว่ให้ไปทุจริตได้แล้วก็ต้องเอาฝ่ายตรวจสอบกับแต่แรกจะเอาผู้ตรวจลงไป แต่ผู้ตรวจเองอาจจะไม่เชี่ยวชาญเรื่องการเงินมากก็คงต้องเอาฝ่ายตรวจสอบภายในกำกับลงไปด้วยช่วยกันแต่ที่เราทำเรื่องหาบเร่แผงลอยหาบเร่แผงลอยให้ผู้ตรวจ10เนี่ยลงไปทุกเขตไปประเมินปัญหาต่างๆนะก็คงทำรูปแบบเดียวกันกับเรื่องฝ่ายรายได้นะครับ
ท่านคะอย่างเจ้าหน้าที่ราชเทวีคนนี้ที่เรียกรับเงินเขาแต่เราต้องสอบต่อไหมคะว่าอาจจะมีใครที่เกี่ยวข้องกับ
ดีเลยฮะถ้าเกิดมีผมว่าก็ต้องสอบต่อเลยว่ามีใครร่วมขบวนการหรือเปล่าซึ่งอันนี้ก็ผมว่าก็ดีเพราะว่าเราก็ ยืนยันเลยว่าเราก็ต้องดู ให้ครบถ้วนเลยว่าไปส่งที่ไหนมีกระบวนการอย่างไรหรือเปล่านะก็ต้องสืบสวนต่อครับ
แต่มันจะเป็นไปได้เหรอคะท่านว่าเขาจะทำผิดเพียงคนเดียวผู้บังคับบัญชาหรือผู้ใต้บังคับบัญชา
อันนี้ก็
ในระดับใกล้ชิดจะไม่เกี่ยวข้อง
ต้องสืบสวนต่อ
นะ
นะครับ
นี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้ราชเทวีเป็นเขตหนึ่งที่เก็บภาษีได้น้อยหรือเปล่าคะ
ไม่แน่นะแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ว่า น้อยไหมราชวีผมจำตัวเลขไม่ได้แต่ว่า
ไม่ติด1 ใน 4อะค่ะ
อ๋อแต่เข้าใจว่าราชวีเนี่ยตึกชั้นในบางทีจะก่อสร้างน้อยเพราะว่าเหมือนกับว่าก่อสร้างแล้วเนี่ยไม่มีที่ให้ก่อสร้างแล้วไง
ค่ะ อืม
มันจะก่อสร้างน้อยไม่ไอ้เก็บภาษีมันอาจจะแบบ เป็นภาษีเก่าไปเยอะอะไรเงี้ยนะมันก็แต่คงต้องไปดูอะก็ต้องเร่งรัดทุกอันผมว่าเราก็ต้องพยายามเอาตรงนี้มาสร้างเป็นผลบวกถูกไหมว่าตรงไหนจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นได้ครับ แต่ก็เราก็แต่ว่าถ้าเกิดเราตามก็จะเราก็บอกแล้วว่าตรงนี้เป็นจุดปัญหาที่เราต้องดำเนินการมันไม่ใช่เฉพาะฝ่ายเศรษฐกิจนะผมว่าเรื่องฝ่ายรายได้เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ต้องเร่งดำเนินการครับ
ในพื้นที่อื่นๆล่ะคะท่านมีได้รับรายงานในเรื่องลักษณะแบบนี้ไหม
ผู้ว่าครับ
มีไหมพี่ไทย
รายได้ยังไม่มีฮะจะมีเรวโยธา นะครับกับเทศกิจครับ
ครับที่หลักก็จะมีฝ่ายโยธารายได้เทศกิจครับ นะ
ถือว่าเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูไหมครับ
ผมว่าไม่ใช่ก็ไม่ได้เชื่อแก่หรอกผมว่ามันก็เกิดตามเหตุผลนะแต่ก็มันก็แสดงถึงความจริงเอาจังอ่ะผมว่าคนส่วนใหญ่ผมก็เชื่อนะกทมคนส่วนใหญ่เป็นคนดี อาจจะมีคนที่ไม่ดีอยู่ก็ต้องพยายามเอาออกไปให้ได้แต่คงไม่ได้เป็นเชือดไก่ให้ลิงดูอะไรนะก็ว่าตามข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ ไก่มันเน้นว่าเราเอาจริงเอาจังจริงนะแล้วก็อย่างที่บอกอ่ะไม่ได้สงสารไอ้คนทำผิดนะสงสารครอบครัวเขา ก็ต้องคิดถึงครอบครัวคิดถึงลูกเมียด้วยเวลาทำผิดแบบนี้ครับ
ถามเพิ่มเติมได้ไหมครับพอดีว่า คุณพ่อเจเจตรินนะครับดรเจริญนะครับผมเขาโพสต์นะครับ
อ๋อครับ ครับก็ยินดีครับผมว่าทุกคนก็มีติดคอมเมนต์ได้ถ้าท่านอยากให้ปรับปรุงตรงไหนผมว่าเราก็พร้อมนะแต่ว่าผมว่าเราก็ดำเนินการนโยบายที่เราแถลงไว้214เรื่องก็ทำตลอดนะ ผมว่าทุกคนท่านรองผู้ว่าทุกคนก็ทำแต่ก็ยินดีครับผมว่าคนเห็นต่างได้เราก็ยินดีน้อมรับทุกคำพูดนะนี่ถ้าเกิดจะลงผมไม่ได้อ่านรายละเอียดนะนี่ท่านลงรายละเอียดหน่อยไหมว่าอยากจะทำตรงไหนเพิ่ม อะไรตรงเนี้ยที่ท่านต้องการให้เราทำเพิ่มตรงไหนอะไรเงี้ย
เหมือนท่านจะถามในเรื่องของผลงานที่ผ่านมาที่ท่านตั้งแต่
ผลงานจริงแล้วถ้าเกิดดูผมว่าก็มี อย่างที่บอกอะถ้าเข้าไปดูนะแต่ถ้าไม่ดูอาจจะไม่เห็นถูกไหมเพราะมันคงไม่ได้อยู่ดีมันคงไม่ได้เข้ามาแต่ว่าก็แนะนำว่าท่านก็ลองไปดูไอ้ความก้าวหน้านโยบายที่เราบันทึกไว้ที่เราแจ้งไว้ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น traffic fondue ซึ่งเราแก้ ไปประมาณเกือบ 200,000 เรื่องแล้วนะเรื่องชีวิตคนที่ คนรากหญ้าที่มีปัญหามากมายที่เราลงไปแก้เนี่ยผมว่า แต่บางท่านก็อาจจะไม่ได้ต้องการบริการจากกทมมากเนาะแต่ว่าในส่วนที่ต้องการจากกทมบริการจากกทมการศึกษาอะไรผมว่าเราก็ลงไปดูสาธารณสุขเรื่อง ฟุตบาททางเท้าไฟแสงสว่าง ผมว่าเราก็มีงานที่ทำแต่ว่าก็ต้องขอบพระคุณนะที่ท่านกรุณานึกถึงนะแล้วก็กรุณาให้ความคิดเห็นมาขนาดแม่ผมยังโทรมาถามเมื่อเช้าเลยว่าเป็นยังไงบ้างทำไมไม่มีผลงานอะไรเงี้ยเพราะท่านก็คงฟังข่าวเรื่องนี้ครับขอบคุณนะขอบคุณท่านอาจารย์
คุณเจริญวัฒนศิลป์
ท่านอาจารย์เจริญวัฒนศิลป์ครับ
อาจารย์ครับขออนุญาตสอบถามนิดนึงประเด็นสะพานแสนสิริเมื่อเช้านี้โครงการเขายกเลิกการเก็บเงินค่าผ่านทางไปแล้ว
โอเคครับ ใช่ เมื่อวานผมก็เช็คมาเมื่อคืนเพราะว่า
จากนี้กทมจะดำเนินการอะไรยังไงต่อไหมครับอาจารย์เชิญครับ
ผมว่าก็คงเป็นดำเนินการตามที่เขตใช่ไหมเพราะว่าเข้าใจเรื่องนี้เป็นอำนาจเขต คือต้องบอกว่าไอ้เงื่อนไข ของสะพานตัวนี้มันอยู่ในเงื่อนไข EIA ใช่ไหมไม่ใช่เงื่อนไขการขออนุญาตก่อสร้างอาคารเพราะการขออนุญาตก่อสร้างอาคารเนี่ยขอให้มีทางเชื่อมกับถนนใหญ่ตามขนาดก็ถือว่าผ่านแล้วไงแต่การกำหนดให้ประชาชนเข้าออกใช้ประโยชน์ร่วมกันเนี่ยมันอยู่ในเอกสาร EIA ซึ่งผู้บังคับใช้ EIA เนี่ยคือคณะกรรมการที่สผ.เป็นผู้ดูแลเขาก็จะมีการทำรายงานประจำปีอยู่ซึ่งอันนี้ ทางกทมไม่ได้ไปดูแลในส่วนของการบังคับ EIA ใช่ไหมแต่ว่าพอมีเกิดเหตุที่ไม่ปฏิบัติตามแล้วเนี่ยผู้บังคับ ก็ต้องเป็นฝ่ายกทมซึ่งเป็นผู้บังคับตาม การควบคุมอาคารนะพอเราทราบแล้วผมว่าเราก็แจ้งไปนั้นหลักการคือว่าก็คือเข้าใจว่าเท่าที่ฟังท่านผอ.เขตที่แจ้งเมื่อวานน่าจะเป็นเรื่องตัวป้อมเองก็จะให้รื้อถอนเข้าใจว่างั้นนะกลับไม่ให้เก็บเงินครับก็คงประมาณนี้ก่อน ครับ
อาจารย์คะเงินที่เก็บไปแล้วอะค่ะ เราจะ
อันนี้ ในอดีตก็ไม่ทราบว่าเก็บเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะนี่คงต้องไปหาทีว่าผมว่าใน ระเบียบกฎหมายก็ไม่ได้ชัดเจนว่าจะทำยังไงแล้วจริงแล้วตรงจุดนี้ก็เดี๋ยวคงต้องไปหารืออีกทีว่าแต่ว่าเอาปัจจุบันก่อนนะส่วนเรื่องในอดีตเนี่ยเขาเก็บได้เท่าไหร่ยังไงเนี่ยอันนี้เราก็ไม่ได้มีข้อมูลชัดเจนแล้วผมว่าจริงแล้วเขาเองก็ยังมีสิทธิ์โต้แย้ง ไอ้เรื่องศาลปกครองนะว่าไอ้คำสั่งที่เราให้เขาหยุดเก็บเงินเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องว่าไปตามขั้นตอนจริงเดี๋ยวรับไปเรื่องเงินในอดีตนะว่าสุดท้ายแล้วใครต้องรับผิดชอบอย่างไรนะครับ ส่วนกรณีก็อธิบายเลยคุณสวนคุณชูวิทย์ใช่ไหมวันนี้ก็คงเป็นจริงแล้วก็คือกรณีที่มีข้อขัดแย้งกันระหว่าง พื้นที่สาธารณะก็ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยเลยถ้าเป็นจังหวัดอื่นให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแต่กรุงเทพมหานครก็ให้ปลัดกรุงเทพมหานครซึ่งปลัดก็จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูว่าตกลงที่นี้เป็นที่สาธารณะหรือไม่ใช่ไหมก็คณะกรรมการนี้คิดว่าท่านปลัดคงตั้งวันนี้นะน่าจะให้ผอ.เขตเป็นผู้ดำเนินการใช่ไหมถ้าคณะกรรมการก็จะพิจารณาหลายด้านนะดูไอ้หลักฐานต่างๆซึ่งตอนนี้เราได้คำพิพากษาศาลมาแล้วคือผมกันนี้ผมก็ไม่เข้าไปก้าวล่วงไม่ได้นะเพราะต้องเป็นอำนาจของกรรมการกับทางปลัดแต่นั้นถ้าเกิดคณะกรรมการมีความเห็นอย่างไรผอ.เขตเป็นผู้ดำเนินการต่อถ้าเป็นการลุกล้ำที่สาธารณะก็ต้องดำเนินการ ตามก็ได้เป็นปว 44เรื่องการลุกล้ำที่สาธารณะถ้าไม่ใช่ที่สาธารณะก็ยุติจากนั้นถ้าตรงนี้ปุ๊บถ้ามีคนเห็นขัดแย้งก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ใช่ไหมถ้าเกิดเราบอกว่าสมมติบอกว่าเป็นที่สาธารณะ เจ้าของที่ก็อาจจะมาขอยื่นอุทธรณ์ ซึ่งอุทธรณ์นี้ก็ต้องส่งไปที่มหาดไทยถ้าตัดสินว่าไม่ได้เป็นที่สาธารณะ คนที่เสียผลประโยชน์ที่อาจจะยื่นอุทธรณ์ อุทธรณ์แล้วก็ต้องกลับไปที่มหาดไทยเพราะมหาดไทยก็เป็นผู้ดูแลที่ดินทั้งหมดมันก็มีขั้นตอนอยู่ตามกฎหมายก็ต้องเรียนว่า กทมไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งใครนะครับเรามีหน้าที่ที่จะต้องให้ความยุติธรรมแล้วผมว่า หลักสำคัญเลยเราต้องยุติธรรมนะถ้าไม่งั้นความขัดแย้งมันจะบานปลายนะก็ต้องกราบขอทุกฝ่ายอย่าดึงเราเข้าไปอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งเราขออยู่กลางๆอย่าดึงเราไปเข้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผมว่าต้องช่วยกันให้ราชการให้เป็นกลางอ่ะแล้วก็เพื่อจะได้มีความยุติธรรมในการตัดสินอ่ะแล้วก็ผมว่าเรามีเหตุมีหลักมีผลนะครับเราคงไม่ได้ใช้อารมณ์ความรู้สึก เราไม่ได้ว่าไป ทะเลาะกับใครเราก็คงต้องดำรงความยุติธรรมให้กับทุกคนครับก็ผมว่ามีหลักกฎหมายชัดเจนนะครับ
ในระหว่างนี้ก็ถ้าเกิดว่าเจ้าของโครงการเขาดำเนินการก่อสร้างต่อไปกทมก็ยังไม่สามารถไปออกใบ คัดค้านอะไรได้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าผมว่ามันยังคือตอนนี้ถ้าบูคือในหลักฐานที่มีในมือตอนนี้ เขายัง
เป็นเจ้า
ไม่เป็นที่สาธารณะ แต่ไม่ได้บอกเขาไม่ได้เป็นนะเขายังไม่ได้เป็นเพราะว่าหลักฐานที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยมันมีขั้นตอนที่เขาอนุญาตมาก่อนแล้วไง เพราะฉะนั้นแต่ว่าเราทำหนังสือแจ้งไปแล้วว่าตอนนี้มีเคสอย่างนี้เกิดขึ้นมานะถ้าคุณก่อสร้างต่อแล้วมันเกิดความเสียหายขึ้นทีหลังเนี่ยถือว่าเราแจ้งแล้วผมว่าเราก็เดินการให้รอบคอบที่สุดนะ ท่านปลัดก็ดีแล้วผมไม่ได้ถึงประเด็นนี้ท่านปลัดก็ช่วยคิดถึงประเด็นนี้ให้ก็ให้ทางสำนักการโยธาเนี่ยแจ้งไปแล้วว่า มีประเด็นนี้เกิดขึ้น จากนี้เป็นต้นไปแล้วถ้าคุณก่อสร้างอะไรอ่ะคุณก็ต้องมีความเสียหายเกิดขึ้นคุณก็รับผิดชอบนะแต่ถามว่าเราไป ยุติตอนนี้ได้ไหมผมว่าเข้าใจว่าท่านปลัดแจ้งว่ายังไม่มีการทำผิดกฎหมายเพราะว่ากรรมการก็ยังไม่ได้ชี้มาผมว่ามันก็ทุกอย่างมันคงต้องใช้เวลาแต่ก็ยังต้องเรียนว่ากทมก็ต้องเป็นกลางนะแล้วก็ต้องดูแลทุกคนอย่างเท่าเทียมกันนะเราไม่ได้ขัดแย้งใครแล้วก็ไม่อยากไปเป็นคู่ขัดแย้งทั้งสิ้นเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปเป็นคู่ขัดแย้งปุ๊บเนี่ยผมว่ามันจะเสีย ความเป็นกลางอ่ะแล้วสุดท้ายมันจะวุ่นวายไม่จบนะก็ต้องแล้วทุกอย่างก็มีหลักการมีกฎหมายที่กำกับดูแลครับ ก็เหมือนกรณีสายสิริแหละเหมือนกันนะเราก็ไม่ได้ไปเป็นใครเราก็ว่าไปตามเนื้อกฎหมายเรื่องนี้เราไม่เคยทราบมาก่อน เรื่องคือมันอยู่ในเงื่อนไข EIA อ่ะเพราะฉะนั้นเราเองก็แต่ตอนอนุญาตก่อสร้างอาคารเนี่ยมันถูกต้องเพราะมันมีทางเชื่อมอะไรถูกกฎหมายครับ โอเคนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะพี่นะ
ทีเดียวเลย ทีเดียวครบ